สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการชำกิ่งพลูด่างยักษ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกิ่งพลูด่างยักษ์ที่เราตัดมานะคะ อันนี้ถือว่ายังไม่ใหญ่มากนะคะ เราตัดกิ่งแบบปานกลางมาให้ดูนะคะ แต่ก็จะมีรากอากาศออกตามข้อแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นใบแบบกลางๆหน่อยเนาะ เอาแบบว่าเราชำง่ายๆหน่อย ไอ้เจ้าพลูด่างกิ่งนี้นะคะ ใบมันห้อยลงมากับพื้นเนาะ มันก็เลยดูใบแบบตกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ดูสีใบสวยมากนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ แต่เวลาตาเขาแตกขึ้นมานะคะ มันจะแทงขึ้นมาตั้งขึ้นนะคะ มันจะไม่ไปตามใบนะคะ นี่นะคะ ใบมันจะตกนิดนึง เดี๋ยวเราก็มาตัดตามข้อเลยนะคะ เวลาตัดข้อนะคะ ก็ไม่ต้องให้สั้นหรือยาวเกินไปนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราตัดปลายออกสักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้ยาวมาก เวลาเราชำใส่กระถางนะคะ เราก็จะต้องตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้รากอากาศก็เริ่มมีนะคะ อันนี้ชำได้เลย แต่เวลาเนี่ยดูอย่างเงี้ยใบมันจะห้อยลงนะคะ เพราะว่ามันห้อยลงมากับต้นไม้เนาะ กิ่งนี้มันก็เลยดูแบบว่าใบเขาห้อยลง แต่เราชำนะคะ เราจะต้องจับใบเขาตั้งขึ้นนะคะ ตัดข้อต่อไปเลยค่ะ ไม่ต้องสั้นมากหรือยาวมากเกินไปนะคะ นี่นะคะ ข้อนี้นะคะ เราก็สามารถตัดให้มันสั้นลงมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอายาวมากค่ะ เอาแบบพอดีพอดีเนี่ยประมาณเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยก็ตัดออกสักหน่อยนะคะ ตรงนี้มันก็ยาวเกินไป จากนั้นเราก็ทาปูนแดงได้เลยค่ะ ทาปูนแดงเสร็จก็พักให้แห้งก่อนนะคะ ค่อยปลูก ส่วนวัสดุที่เราใช้ปลูกแล้วก็จะเป็นขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับนะคะ อันนี้เราแช่น้ำทิ้งเอาไว้ประมาณคืนถึง2คืนนะคะ อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย กระถางเราใช้ประมาณ 5 นิ้วนะคะ รองก้นไปสักครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็นำกิ่งพลูด่างยักษ์ที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ ทาปูนแดงแล้ว อันนี้รากเริ่มออกนะคะ ดูตานะคะ ดูช่วงตาที่ว่าเราจะชำนะคะ ให้ตาเขาตั้งขึ้นนะคะ ส่วนใบที่ห้อยลงนะคะ แล้วก็วางพาดไว้กับปากกระถางอย่างนี้นะคะ ไปกิ่งต่อไปเลยค่ะนี่นะ ใบเขาก็จะห้อยลงอย่างนี้นะ แต่เราจะจับตาเขาตั้งขึ้นนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ กับพลูด่างยักษ์ที่เราชำไว้นะคะ อันนี้นะคะ ส่วนใบที่ห้อยลงนะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเดี๋ยว เวลาเขารากออกดีแล้วนะคะ เราจะหาไม้ค้ำใบให้เขาตั้งขึ้นค่ะ นี่นะคะ ใบเขามีสีสวยมากเลยนะคะ ส่วนตาของเขานะคะ เขาก็จะเริ่มแตกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพักไว้ในที่ร่มได้เลยนะคะ ตัวนี้หรือไม่เราก็ใส่ถุงอบได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการชำกิ่งต้นพลูด่างยักษ์ของเราค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ